จิตเป็นกำลังใจนะครับ ขอบารมีหลวงปู่เอี่ยมเจ้าคุณผลนะครับแล้วก็ เจ้าคุณฉัตรนะครับแล้วก็พระเดชพระคุณท่าน พระวิเชียรโมรีเจ้าวาดนะครับเพิ่งได้รับตาตั้งปิติยินดียิ่งนะครับเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสิบเก้านาทีนะครับสกพิลากรได้อ่านใบแต่งตั้งนะครับเป็นที่ประจักษ์ทราบพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ปิติยินดีด้วยนะครับ มาดูกันต่อครับ กำลังใจ สวยงามครับสวยงามครับ ใจครับเราเราส่งใจขึ้นไปครับให้เขาทำได้สำเร็จนะครับ คนดีเท่านั้นที่จะช่วยเหลือกันครับ ปรบมือเป็นกำลังใจหน่อยดังๆ
แดกต้องยกขาเลย
สวยนะครับ ราบรื่นนะครับบารมีหลวงพ่อขอมด้วยนะครับที่พวกเรานับถือนะครับ อริยสงฆ์นะครับที่งดงามจังหวัดนครปฐมนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีหลวงพ่อขอมใช่ไหมครับหลวงพ่อขอมจังหวัดสุพรรณบุรีเนาะ อ้าวปรบมือ